เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอก เดี๋ยวขอห้องอันนี้ไว้ก่อนนี่มีห้องไก่เกลี่ยห้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเนี่ย เนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วนี่
แน่นปะล่ะ
ขอขออนุญาตใช้ โอเคได้เดี๋ยว
ท่าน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 ครับเดี๋ยวห้องไกล่เกลี่ยมีมีอยู่ครับ
อ๋อมีไหม
เดี๋ยวเชิญห้องไกล่เกลี่ยวันนี้ห้องทนายครับ
เอาโอเคได้ได้ห้องพี่ห้องอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวชาวแก๊ง
ท่านนี้ครับท่าน
น้องน้องมีเสื้อคลุมไหมอ่ะ น้องเอาให้เราเอา งั้นงั้นพี่คลุมน้องมาเลยอย่างนั้นอ่ะ เอาของพมคลุมน้องมาเลย
ส่วนนะครับ สวัสดีครับแฟนเพจศูนย์ระยองก็อยู่กับศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับวันนี้ผมอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองระยองนะครับเป็นเหตุ นะครับเบื้องต้นนะครับเป็นน้องผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไม่ให้เห็นหน้าน้องแล้วกันนะครับน้องผู้หญิงนะครับเหมือนกับโดนล่วงละเมิดทางเพศนะครับ ที่จังหวัดระยองนะครับ ตอนนี้คุณกันนะครับจะขออนุญาตนะครับ ไม่ให้เห็นหน้าน้องครับเพราะว่าน้องเนี่ยอายุแค่สิบสองปีเท่านั้นเองนะฮะ ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับ นี่ฮะตอนนี้นักข่าวนะครับเป็นที่น่าสนใจนะครับของหลายสำนักเลยนะครับฝากเพื่อนๆแฟนเพจนะครับช่วยกันแชร์หน่อยนะฮะ น้องน่าจะเข้าอยู่ข้างหลัง ฝากเพื่อนๆแฟนเพจช่วยกันแชร์นะครับเดี๋ยวรายละเอียดผมจะแจ้งให้ทราบนะครับ
ห้องไหนห้องนี้นะ ต้องลองกับสอบสวน
มันเหมือนจะแคบไป
พี่ฝากไว้ไหมฝากน้องไว้ก่อนฝากน้องไว้เฉยเอาฝากน้องไว้เฉยพี่ฝากฝากน้องไว้หน่อย
อ๋อได้
โอเคได้เดี๋ยวฝากน้องไว้ก่อน เอาเอาซ้ายได้ไหมพี่ พี่พี่เอาเอาซ้าย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวอีไซด์ก่อน แป๊บนึง แป๊บนึงนะอ่ะไป มาแม่เชิญ เดี๋ยวอีไซด์ก่อนนะ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
เชียงรายนี่แห
ติดต่อ
นายกครับนายก นายกครับไม่ใช่ผู้ใหญ่ครับ รู้เรื่อง
ล่าสุดขณะนี้นะคะคุณผู้ชมทางคุณอาของกันจอมพลังนะคะ
แป๊บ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 
พร้อมกับเจ้าหน้าที่เด็กนะคะ ได้พา เด็กพร้อมเจ้าหน้าที่แล้วก็คุณแม่เนี่ยได้มาเจอกันครั้งแรกหลังจากที่หายไปสามวันนะคะคุณผู้ชม ซึ่งระหว่างนี้เนี่ยเราก็ต้องรอ ทางเจ้าหน้าที่รวมถึงทีมงานเนี่ยได้มีการเข้าพูดคุยกันเบื้องต้นก่อนนะคะ ซึ่งนี่ถือเป็น ถือเป็นครั้งแรกเลยนะคะคุณผู้ชมที่แม่กับน้องเนี่ยนะคะได้เจอกันหลังจากที่หายไปนะคะคุณผู้ชม
ได้ได้ได้โอเคโอเค
คุณผู้ชมสามารถรับชม
มาเดี๋ยวรอท่านผู้กำกับสนบางนามา
ผ่านทาง
ครับ
เว็บไซต์
มา ทำไมตีกันเหรอ มันชิดกันไป มา ไม่แต่เมื่อกี้อยู่ในรถไม่เป็นนะ จับพัน
เดี๋ยวเราสักครู่นะเดี๋ยวคุณกันจะให้สัมภาษณ์นะครับ
เพราะว่าจับมัดติดกันไง อ่าทดสอบสัญญาณเสียงหน่อย ทดสอบสัญญาณเสียงหน่อยดูจากที่ไหนบ้างครับอัปเดตที ตีไหมอ่ะเดี๋ยวทดสอบสัญญาณเสียงนี้เดี๋ยวให้เขาบอกว่าเสียงปกติไหมเสียบเลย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  เสียบเลยนะแล้วก็เดี๋ยวให้เขาอัปเดตไม่โอเคนะ อ๋อ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะโอ้ ก็ปกตินะเอาลูกมาสามวันก็ต้องโกรธนะใครไม่โกรธบ้างใช่ป่ะลูกหายไปสามวันใครก็โกรธใช่ไหม เป็นเรื่องปกตินะว่าเขาไม่ได้ แม่เคยเจอตัวจริงนะยังไม่เคยใช่ไหม เห็นแต่รูปใช่ไหม เราตรงปกไหมลูก ถอยย้อนแสงเอาฝั่งนี้ นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับตอนนี้กำลังรอท่านผู้โอ้ยกำลังรอท่านผู้กำกับนะครับสนบางนานะครับกำลังจะถึงแล้วเดี๋ยวท่านผู้กำกับถึงเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวจะเชิญตัวนะครับไปที่บางนานะครับตอนนี้ผู้ชายอยู่ที่นี่นะครับเมื่อกี้แม่บอกผมว่าอยากเจอมาก
ย้อนแสง
นะครับมันก็ต้องโมโหอะนะเป็นใครไม่โมโหบ้างนะครับ นะ เออ นะครับมีใครไม่โมโหบ้าง นะโกรธทุกคนนะครับใครก็โกรธนะครับนะเอาลูกเข้าไปตั้งสามวัน นะครับเสียงชัดแล้วเนอะกลับมาโอเคแปลว่าเมื่อกี้ไมค์มันไมค์มันตีกันนะครับนะใช่แหละไมค์มันตีกัน ตอนนี้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวให้ทาง หัวหน้าบ้านพักเด็กนะครับทางพมเนี่ยนะเขาคุยกับ คุยกับทาง น้องนะครับสอบถามข้อมูลรายละเอียดเบื้องต้นว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างในระหว่างที่น้องอยู่ตรงนี้นะครับหลังจากที่คุยข้อมูลตรงนี้เสร็จเดี๋ยวทางท่านผู้กำกับครับสน.บางนาท่านผู้กำกับกกดสจะเอาตัวนี้ไปประกอบนะครับในส่วนของเรื่องของคดีนะครับนะน้องอายุสิบสองอ่ะน้องมาอยู่ถึงระยองเนี่ยมันมันไม่ได้หรอกครับนะป หกเอง เด็กป หกนะครับ แล้วผู้ชายอายุยี่สิบ มัน make sense ไหม เบตตี้ป หกกับยี่สิบ make sense นะ
ไม่ make sense ค่ะ
ไม่ make sense ใช่ไหม
ไม่สมควร
ไม่สมควรนะเอาจริงๆมันไม่สมควรนะครับนะเราเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องใช้ความเป็นผู้ใหญ่บางเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ น้องสมมตินะสมมตินะเด็กก็อาจจะทำอะไรในส่วนที่ไม่ถูกต้องเราก็เป็นผู้ใหญ่ที่ก็จะต้องให้การตักเตือนหรือว่าแนะนำในทางที่มันถูกต้องนะแต่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆน้องมาอยู่ที่นี่ อยู่ที่ระยองแล้วเราบอกว่าไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวข้องผมว่ามันฟังไม่ขึ้นนะถ้าท่านบอกว่าไม่รู้เรื่องไม่เกี่ยวข้องท่านก็ส่งน้องกลับเลยครับหรือว่าติดต่อไปทางญาติผู้ใหญ่ได้การติดต่อไปทางญาติผู้ใหญ่เนี่ย ท่านท่านจะบอกว่าท่านติดต่อไม่ได้เมื่อเช้ามันยังมีคนโทรไปหาพ่อเขาซึ่งเป็นแม่ของท่านนะติดต่อไปว่า ไม่เอาเรื่องได้ไหมขอเคลียร์เงินได้ไหมขอคุยเงินได้ไหม ท่านท่านผมว่าทำวิธีนี้ไม่ถูกท่านโทรไปบอกว่าส่งลูกคืนเขายังดีเสียกว่านะครับนะวิธีนี้ผมว่ามันไม่ได้นะนะก็เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับนะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะ ถ้าเด็กสักคนหนึ่งหายไปแล้วเราก็ปล่อยนิ่งเฉยกันไปแบบนี้เดี๋ยวต่อไปมันก็มีเด็กหายกันอีกแบบนี้เยอะแยะเรื่องนี้ก็เลยต้องจริงจังนะครับจริงจังแล้วจริงจังมากนะท่านรองผบชนท่านผู้กำกับกกดส ท่านผู้กำกับสนบางนาท่านผู้กำกับสภ.เมืองระยอง ทุกคนเข้ามาช่วยหมดเลยท่านปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมท่านรองอธิบดีกรมกิจการเด็กดูดิครับผมโทรไปกี่คนแล้วทุกคนช่วยหมด ทุกคนช่วยจริงๆนะครับทุกคนช่วยจริงๆนะก็ ก็เนี่ยจนมาถึงว่าสามวัน สามวันหายตัวไปพวกเราทำงานช่วยกันประสานเจ้าที่ตำรวจทำงานสี่ชั่วโมงเท่านั้นสี่ชั่วโมงเท่านั้นจริงๆนะเด็กหายไปสามวันแล้วเจอตัวภายในสี่ชั่วโมงนี่มันคือ ต้องตบมือให้ตำรวจตบมือให้เจ้าหน้าที่ครับเก่งจริงๆเก่งจริงๆทำได้เนี่ยนะ เออทำได้นะครับ
เด็กชายอายุเท่าไหร่คะพี่กัน
นะ ผู้ชายอายุยี่สิบครับ ยี่สิบนะครับนะซึ่งมัน มันไม่ได้อ่ะเออผมพูดจริงๆนะมันมันเด็กอายุสิบสองเด็กป หกกับยี่สิบนี่ต้องชั้นมหาลัยนะ ใช่ไหมถ้าเทียบเท่ากับมหาลัยประมาณปีหรือปีสาม
ปีหนึ่งปีหนึ่งปีสอง
ปีสองนะครับประมาณปีสองกับเด็กป หกโอ้โหมัน ไม่ได้นะครับนะ อ่าโอเค นะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้ระหว่างนี้เดี๋ยวรอทางท่านผู้กำกับสน.บางนามารับนะครับแล้วก็เดี๋ยวทางแม่ แม่เขาอาจจะหลบให้เขาออกหน่อยเกรงใจเขานะทางแม่เนี่ยเขา อยากเจอ อยากเจอกับผู้ชาย
ตอนนี้แม่เขายังไม่ได้เจอใช่ไหมครับ
ยังครับแม่ไม่เจอเนี่ยทางเมื่อกี้แม่บอกว่าแม่อยากเจอใช่ไหม แม่อยากเจอ โกรธด้วยนะ ไม่ต้องโกรธแหละ นะ
คุณแม่ก็
นะครับลูกหายไปสามวันน่ะนะใครไม่โกรธเราก็เป็นเราเราก็ต้องไอ้เนี่ยนะนะครับนะใครเข้ามาก็นะหัวใจรายงานตัวได้นะครับนะแล้วก็กดติดตามไว้นะครับเผื่อไลฟ์บินนะครับกดติดตามไว้ก็สดๆระหว่างรอตอนนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตถามความคืบหน้าทางท่านผู้กำกับสน.บางนาสักนิดนึงนะครับ
นะครับเราอยู่กันที่สภ.เมืองระยองนะครับตอนนี้ท่าน
อ๋อเมื่อกี้ท่านผู้กำกับสภ.เมืองระยองนะครับโทรกลับมา
คุณกัน เอ่อคุณกันนะครับจอมพลังก็มาช่วยเหลือ
นะครับก็เมื่อกี้จะขอจะขออ่าประสานเรื่องของห้อง
เคสกรณีน้องผู้หญิงนะฮะเอ่อ
นะครับที่อยู่ของน้องแต่ที่นี่
หายไปนะครับสามวันนะครับ
ทางเจ้าตำรวจก็น่ารักมากนะครับ
น้องมาจากกรุงเทพนะครับหายจากกรุงเทพมาสามวันแล้วก็นะครับคุณกันจอมพลังเนี่ยมา เอ่อ ตามหานะครับจนเจอที่จังหวัดระยองนะครับที่ตำบลตะพงนี่เองนะครับ
เอ๊ะทีมกกตสอยู่ไหนไม่รู้นะ
แล้วก็มีน้องเนี่ยอายุเพียงแค่สิบสองปีนะครับส่วนน้องผู้ชายเนี่ยนะครับอายุยี่สิบปี
เป็นยังไงบ้าง
อ้าวเหรอครับท่านกับอยู่ตรงไหน
อ่าถ้าเจอตัวน้องดีใจค่ะแต่เจอตัวนั้นยัง
อ๋อท่านกับอยู่ชั้นสองแล้ว
อืม
ไม่รู้เลย ถ้าสำหรับลูกดีใจมากพี่
อ๋อ
อืม
แต่สำหรับไอ้นั่นอยากเจอหน้ามันมาก
อืมอ่ะคุณผู้ชมฟังนะอ่ะคุณแม่พูดอืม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 
ค่ะ ค่ะเออหนูพูดหยาบไปหรือเปล่า
อืม เนี่ยเป็นหัวอกเป็นความรู้สึกเนาะ อืม
อ๋อโอเคโอเค ชั้นสองครับ
โอเค
สองครับ
โอเคนะฮะ
ตอนนี้นะคะเราก็ให้คุณแม่ได้
ก็นี่เป็นคุณแม่ของน้องนะครับที่ตามมาจากกรุงเทพนะครับ
ตรงนี้ต้องต้องชื่นชมนะครับทีมกกตสนี่
คุณแม่นี่โมโหมากเลยนะฮะ
จะถึงแล้วหนึ่งนาทีผมให้ดู
ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ของน้องด้วยนะครับ
อันนี้ทีมฮีโร่
นะฮะอยู่กับคุณกันจอมพลังแล้วก็สื่อหลายสำนักเลยนะครับวันนี้มา
แม่
ที่จังหวัดระยองนะ
มาอย่างเงี้ย ตำรวจคนที่มาตรงนี้กกตสสนบางนาทุกคนมาจากกรุงเทพ
ทางพมนะครับแล้วก็
นะครับ มาจากกรุงเทพ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้หมดเลยนะฮะ
ผมบอกเลยหัวใจนี่ระเบิดหมดแล้วเนี่ยอีกหนึ่งนาทีนะครับมาจากกรุงเทพเพื่อช่วยน้องอ่ะพี่โนพี่โนครับผม
นะฮะคุณกันมาจากกรุงเทพที่ช่วยน้องนะครับ
ทีมกกตสกลับบางนาถึงแล้วขึ้นไป
สวัสดีครับ
เออ
นะฮะนักข่าวหลายสำนักเลยนะครับ
เก่งมาก อ๋อเพิ่งกลับบางนามาไม่ใช่ใช่มามาชวนน้องได้ได้เดี๋ยว
แฟนเพจก็เข้ามาใหม่ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อพอดีมันมีเด็กอายุนะฮะยี่
เสียงดังหน่อยครับ
พอดีมันมีเด็กอายุฮะเด็กหญิงอายุยี่เอ่อสิบแปดปี
เด็กหญิงอายุสิบสองปี
สิบสองปีอยู่อยู่อยู่แถวเอ่อกรุงเทพ
ครับ กรุงเทพมหานครครับ
อืมแล้วตอนนี้มีเด็กผู้ชายอายุยี่สิบปีเนี่ย
ครับ
ก็ได้พาเด็กผู้หญิงเนี่ยไปประมาณสามปีใช่รู้จักทาง
เขาบอกว่ารู้จักกันทางเฟซบุ๊ก อ่าทาง
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊ก แล้วทีเนี้ยน้องเนี่ยนั่งรถมาจากกรุงเทพ
ครับ
ชื่นชมตำรวจเนี่ยคนในไลฟ์ตำรวจกันยับ
อ่า และทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาบอกว่า เขาเข้าไปตามแล้วแต่ไม่เจอน้องที่นี่ใช่ไหมฮะที่ตอนที่เจอน้องเนี่ยไปเจอที่ชายทะเล
อืม อืม
แล้วก็ได้ประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมายังที่บ้านผู้ใหญ่เนาะ
ครับ
อืมแล้วก็ไปเจอน้องที่นู่นนะครับ
ถูกต้อง
เอ่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็
เข้ามาก็
ทางคุณกันจอมพลังเนี่ยใช้เวลา เอ่อสี่ชั่วโมงใช่ไหม
สี่ชั่วโมง
เมื่อกี้ เมื่อกี้ที่เขาบอกประมาณนั้นเนาะ
ประมาณสี่ชั่วโมง
เนี่ยเบื้องต้นคร่าวๆเป็นอย่างนี้นะครับน้องที่หายตัวไปสามวันตอนนี้เจอแล้วนะครับเป็นน้องผู้หญิงอายุสิบสองปีก็ทางขวามือของท่านผู้ชมเนี่ยนะครับเป็นคุณแม่ของน้องนะครับ นะฮะเราอยู่กันที่ นี่ สภ.เมืองระยองนะครับ ตอนนี้คุณแม่น้องเนี่ยโกรธมากเลยนะครับอยากเจอนะครับผู้ชายนะครับที่พาน้องมานะครับก็เบื้องต้นเขาบอกว่ารู้จักกันทานผ่านผ่าน เฟซบุ๊ก นะฮะ ก็ถือว่า
อาจจะคุยกับเดี๋ยว ที่เดี๋ยวคุยกับแม่เลยก็ได้นะแม่เขามีเวลาด้วยเดี๋ยวจะขึ้นไปคนแล้ว
อ๋อแม่เขาอยากจะพูดนะครับเดี๋ยวให้เดี๋ยวจะคุยกับคุณแม่หน่อยนะครับ
แม่คือเมื่อกี้เราเจอลูกครั้งแรกเราคุยอะไรกับลูกบ้าง
หนูตอนนี้ยังยังไม่ได้คุยกันค่ะแต่ว่าแค่เห็นหน้าเขาว่าหนูก็ดีใจที่สุดแล้วพี่ หนูรอมา
เออ
สามวันนะ
มาเห็นเขาปลอดภัยดี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่นี้เราก็ไม่ได้โกรธลูกไม่ได้อะไร
ไม่ค่ะหนูไม่เคยโกรธเขาอะไอ้คนที่หนูโกรธนั่นแหละ
แม่ไม่เคยโกรธลูกให้อภัยลูก
คือเราก็โกรธลูกกับลูกของคนคนนี้นะแต่ว่าได้หลอกลูกเรามา
ใช่ค่ะพี่
แต่วันนี้เดี๋ยวคุณแม่จะเจอคนที่เอาลูกเรามาเราจะดำเนินการยังไงบ้าง
เอาให้ถึงที่สุดค่ะบอกเลยหนูไม่ยอมเนี่ยหนูก็ไม่ยอม
ลูกเราเคยเดินออกทางไกลขนาดนี้
ไม่ไม่เคยค่ะเคยแค่แบบไปต่างจังหวัดแต่ว่าเนี่ยออกไปแบบเนี้ย ไม่เคยค่ะครั้งแรก
เขาเข้าไม่ได้
เอาเป็นครั้งแรกใช่ไหม
เอาที่เราเก็บมา
รู้สึกเมื่อกี้พอกี้เจอลูกรู้สึกดีใจเลยนะ ขอบคุณกันหน่อยนะ
เนี่ยเราก็ดีใจไปด้วยใช่ป่ะเห็นแบบ
คือพอเราเราหดที่เข้าไปกอดลูกไปคุยอะไรกับลูกไหมครับไปเล่าให้ผมฟังหน่อยทำไมเมื่อกี้
ยังไม่ได้ทำเลยไม่ไม่ได้ทำค่ะเขากันกับน้องไปตกใจ
น้องน้องรู้อยู่ในการยังไงเมื่อกี้เราไปเจอลูก
เขาเขาก็กลัวค่ะมันเขาไม่เคยเจอแบบอะไรแบบนี้
อืมอยู่ในการตกใจอยู่หวาดผวาอยู่เนาะ มันก็จะอาจจะไม่ปล่อยลูกเป็นอย่างนี้แล้วเนาะไม่ไม่
มันจะไม่มีรอบ
แต่จะเตือนอะไรกับผู้ใหญ่ไหมครับให้เด็กเล่นเฟซบุ๊กรู้จักคนนู้นคนนี้อยากจะเตือนแล้วนะ
ไอ้ คือเราเราดูเขาเล่นตลอดนะครับพี่ วันหนึ่งเขาก็ต้องผิดพลาดไปแต่ถ้าเขาผิดพลาดไปเราก็ต้องรับให้ได้ เราก็ต้องดูอะไรต้องดู
พร้อมให้อภัยลูกทุกอย่าง
ได้ลูกกลับมาแล้วนะ
ความรู้สึกคุณแม่มันยังไงบ้างคุณแม่ได้เจอลูกแล้วนะคะ
โล่งใจมากเลยค่ะ สามสามวันที่หนูแบบทรมานมาก ตอนนั้นที่แค่สามวันเลยค่ะแบบตามไม่ได้มันจะขนาดไหนพี่
อืมอืม แล้วกับตัวผู้ก่อเหตุที่เราก็ทราบด้วยเหมือนกันว่าเจอแล้วเหมือนกันเป็นยังไงบ้างคุณแม่
ใช่ ก็เนี่ยค่ะอยากจะก็คือเป็นข้อมูลค่ะพี่
อืม อืมโอเค
เอาไว้ถึงที่สุดยังไงหนูก็ไม่ยอมหนูบอก
อืม ถ้าเขาขอโทษคุณแม่เหรอคะคุณแม่
ไม่หายค่ะ
อืม
แค่คำว่าขอโทษกับสิ่งที่เขาทำมันไม่หายกันหรอกค่ะ
อืม
ยังยังไม่ได้คุยค่ะตอนนี้ยังไม่ได้คุยเลย
อืมค่ะโอเค
ตอนไม่เจอหน้าลูกสาวได้พูดยังไงบ้างไหมคะ
อยากตอนนี้ยังยังไม่ได้คุยกันเลย
ไม่เจอกันเลยใช่ไหมคะ
อืม
เจอเจอแต่ยังไม่ได้คุยเพราะว่าน้องเขายังตกใจอยู่แล้วก็เดี๋ยวในส่วนของทางพมตอนนี้ก็เดี๋ยวคุยปรับสภาพจิตใจน้องนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมแล้วค่อยมา
ค่ะ อืม ค่ะ
พร้อมแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกับทางคุณแม่แต่ยังไงน้องตอนนี้ได้กลับสู่อ้อมกอดแม่ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนะก็ไม่ต้อง
ค่ะคุณค่ะ ค่ะ
มีใครที่ต้องเครียดไม่ต้องคอยเสียใจทุกวัน
ค่ะ
นะ
คุณแม่อยากจะขอบคุณหน่วยงานขอบคุณใครบ้างไหมคุณแม่
ขอบขอบขอบคุณทุกอย่างเลยค่ะทั้งตำรวจทั้งพี่กันทั้งแบบทุกๆคนเลยค่ะที่มาช่วยหนู ถ้าลำพังหนูเองหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงอะพี่
อืม
ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอเค
นี่ฮะเป็นความรู้สึกของคุณแม่นะครับ
ดีใจนะสามวันสี่ชั่วโมงของพวกเรา แง่สามวันเจอสี่ชั่วโมงของเรา
การบอกว่าสี่ชั่วโมงนะที่ตามหานะครับเป็นน้องเจอน้องนะ
แต่ดีนะนี่ช้า
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของน้องด้วยนะครับแล้วก็ ให้กำลังใจคุณแม่ด้วยนะครับที่ได้เจอน้องแล้วนะครับ
ระวังทุกคน
อ่ะ
รออยู่นะ
แม่
แม่คุณแม่ครับ คุณแม่
ก็ แฟนเพจนะที่เข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบนะครับก็เบื้องต้นเนี่ยเป็นน้องอายุสิบสองปีนะครับหายออกจากบ้านที่กรุงเทพมหานครนะฮะแล้วก็ นะครับมาเจออยู่ที่จังหวัดระยองกับนะครับชายวัยอายุยี่สิบปีนะครับที่ รู้จักกันผ่านทางโซเชียลนะครับแล้วก็น้องเนี่ยนั่งรถมาที่จังหวัดระยองนะครับแม่ได้ตามหาประมาณสามวันนะครับแล้วก็ ขอหน่วยงานของคุณกันจอมพลังนะครับคุณกันจอมพลังเนี่ยใช้เวลาสี่ชั่วโมงในการตามหาแล้วก็ตอนนี้เจอน้องแล้วนะครับก็มาพร้อมกับคุณกันจอมพลังแล้วก็พมนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายๆหน่วยงานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เจ้าหน้าที่ชุดสืบนะครับ ของ ชลบุรีของกรุงเทพนะครับแล้วก็ของระยองนะครับร่วมกันนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆตอนนี้ น้องนะครับอยู่ในห้องนะครับสืบสวน สอบสวนนะครับกำลัง เข้าสู่พิธีการนะครับเพื่อ สืบ ทราบนะครับสอบถามน้องอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่ของน้องด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องอายุสิบสองปีด้วยนะครับที่เจอคุณแม่แล้วนะฮะคุณแม่เนี่ยเสียใจอย่างมากนะครับเพราะว่าตามหาน้อง ตลอดระยะเวลาสามวันเนี่ยคุณแม่บอกว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะครับเป็นห่วงลูกนะครับตอนนี้ก็คุณกันจอมพลังได้มา ทำการช่วยเหลือแล้วก็ตามหาน้องจนเจอน้องแล้วนะครับก็น้องเนี่ย คงกลับสู่อ้อมกอดของคุณแม่นะครับ คุณแม่นะครับให้ สัมภาษณ์บอกว่านะครับยังไม่เจอตัว ชายอายุยี่สิบปีที่ไปกับน้องผู้หญิงอายุสิบสองปีนะครับยังไม่เจอนะฮะตอนนี้ก็ อยากจะคุยกับน้องผู้ชายเหมือนกันนะครับแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขายังไม่ได้ให้เข้าไปในนั้นนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับเอาละนะครับผมสุริยองศูนย์เจ็ดนะครับก็เกาะติดสถานการณ์อยู่ตรงนี้นะครับก็ความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบนะครับขอบคุณทุกหน่วยงานเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับวันนี้ นะครับเรื่องราวแบบนี้นะครับ ฝากไปถึงผู้ปกครองหลายๆท่านนะครับสื่อโซเชียลนะครับใช้ให้เป็นประโยชน์นะฮะก็ห่วงลูกห่วงหลานนะครับเป็น ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับเวลา เเราจะสมัคร Facebook หรือ ช่องทางออนไลน์นะครับเราต้องควรดูแลบุตรหลานของท่านหรือลูกของท่านให้ดีนะครับ โดยความห่วงใยนะฮะจากพวกเราเพจซูมระยองนะครับ ก็ฝนมามืดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคุณกันนะครับก็ยังติดตามเรื่องนี้อยู่รอผู้กำกับนะครับ ไปแล้วนะครับ ร้อยดีนะฮะ เป็นกำลังใจนะทีมงานคุณกันนะครับ ก็เอาแล้วนะครับคุณแม่ก็ยังอยู่ที่นี่นะครับคุณแม่ก็เจอน้องแล้วนะครับเจอน้องแล้วนะเอาแล้วนะครับผมศูนย์เจ็ดไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมเพจซูมระยองก็ รายงานสดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้คุณกันจอมพลังมาผมก็ไม่ได้อธิบายให้ฟังว่าเรื่องราวเหตุการณ์มันเป็นยังไงนะครับ ใครที่เข้ามารับชมใหม่นี่ก็ก็ดู ไลฟ์สดนี้นะครับย้อนหลังได้นะครับทางเพจซูมระยองได้นะครับว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงนะครับผมเล่าไปให้ฟังหมดแล้วนะครับเบื้องต้นเป็นน้องอายุสิบสองปีนะครับหายออกจากบ้านที่กรุงเทพมหานครนะครับ มาอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ กับชายอายุยี่สิบปี คุณแม่ตามหาน้องเนี่ยมา สามวันสี่วันแล้วนะครับแล้วก็แจ้งไปยังคุณกันนะครับให้ช่วยออกตามหาอีกแรงหนึ่งคุณกันใช้เวลาแค่สี่ชั่วโมงนะครับทำการออกตามหาจนเจอน้องที่บริเวณตำบลตะพงนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดระยองวันนี้ผมศูนย์ศูนย์เจ็ดไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะครับสวัสดีครับ